โมโนบรรเทาทุกข์วันนี้พาไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่นครศรีธรรมราชนะครับที่ออกมาร้องเรียนบอกว่ามีทางเข้าออกชุมชนที่เขาใช้มานานกว่า 20 ปีแล้วจู่ๆวันดีคืนดีเจ้าของที่มาปิดทางเข้าออกซะอย่างนั้นจนทำให้ตอนนี้ลำบากไปหมดเลยครับ
เด็กนักเรียนก็ต้องจ่ายตังค์แต่นี้หมดครับ
อืม
บางครั้งเอาเจ็บขาไม่ได้ก็ต้องไปที่นี่
ซึ่งทีนี้ไป ไม่ได้เลย
ไปไม่ได้เลยครับตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ผมไม่สามารถมาโค้ไกลเกลียว่าโค้ให้เปิดก็ไม่เปิดครับ
ไม่ได้มา
ซึ่งผมต้องติดต่อหน่วยงานที่ว่าเกี่ยวข้องตรงนี้ครับเพื่อเข้ามาช่วย
นายธีรยุทธ สีเขียวนะครับตัวแทนชาวบ้านตำบลบ้านลำนาวอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชออกมาร้องเรียนนะครับว่าถนนเส้นนี้ชาวบ้านใช้มานานกว่า 20 ปีแล้วจู่ๆก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเอาเหล็กมาเชื่อมปิดเส้นทางไม่ให้คนในหมู่บ้านกว่า 30 ครัวเรือนเข้าออกเดือดร้อนกันไปหมดครับเด็กๆไปโรงเรียนไม่ได้ผู้สูงอายุบางทีเจ็บป่วยไปหาหมอไม่ได้ทำมาหากินก็ไม่ได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาวันนี้ชาวบ้านทนไม่ไหวต้องออกมาร้องเรียนกับนายอำเภอบางขันอยากจะให้ช่วยแก้ไขปัญหา ขณะที่นายอำเภอบางขันนะครับก็เดินทางไปตรวจสอบพื้นที่ครับพร้อมกับเจ้าของที่ดินของสปก.เนื่องจากที่ดินนี้เป็นที่ดินสปก.นะซึ่งชาวบ้านสามารถใช้เป็นถนนสัญจรผ่านไปผ่านมาได้แล้ววันนี้ก็เลยมาเป็นตัวกลางครับเจรจาขอให้เปิดถนนให้ชาวบ้านเขาใช้งานได้ตามปกติแต่หากมีบุคคลใดฝ่าฝืนก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ทุกคนก็ได้ใช้ร่วมกันทีนี้ก็ทุกคนก็ใช้ร่วมกันมาเป็น10
ครับ
ปีแล้ว
ครับผม
นะครับ ซึ่งคุณลุงเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะ ไม่คุณลุงแต่ใจคุณลุงเนี่ยก็ไม่ได้หวงกันที่จะห้ามไม่ให้ใครใช้หรอกเพียงแต่ว่าก็อาจจะ
ครับ
มีความเข้าใจผิด
นี่แหละครับคุณผู้ชมก็ต้องค่อยๆพูดคุยต้องค่อยๆเจรจาหาทางออกจุดกึ่งกลางกันให้ได้คุณเป็นเจ้าของที่ก็จริงแต่ที่สปก.ชาวบ้านคนในชุมชนต้องใช้ได้ก็ต้องเปิดทางนะครับแล้วเขาก็ใช้กันมานานเป็น10 ปีแล้วล่าสุดชาวบ้านบอกว่าได้รับการแก้ไขปัญหามีการเปิดเส้นทางนี้แล้วเข้าออกได้แล้วนะครับถือว่าจบลงด้วยดี สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีปัญหามีเรื่องเดือดร้อนอยากจะหาทางออกให้เราเป็นกระบอกเสียงให้ครับให้เราลองติดตามเรื่องให้ประสานงานให้ส่งเข้ามาเพจของเราโมโนนิวส์ข่าวโมโนครับ